เปลวไฟ เมื่อภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์ถูกสามีทำร้ายกลางออฟฟิศต่อหน้าทุกคน ใครจะคิดว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของพายุครั้งใหญ่ที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตทั้งครอบครัวและบริษัทไปตลอดกาล ความรักความแค้นและการหักหลังกำลังจะปะทุขึ้นอย่างไม่มีวันหวนกลับ คุณพร้อมหรือยังที่จะเผชิญหน้ากับเรื่องราวที่ไม่มีใครคาดคิด เปลวไฟ เสียงหัวเราะและการพูดคุยของพนักงานในออฟฟิศเงียบลงทันทีเมื่อเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นต่อหน้าทุกคนหญิงสาวร่างบางที่กำลังตั้งครรภ์ได้เพียง5 เดือนถูกสามีของเธอซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายการตลาดเตะเข้าที่ท้องอย่างแรงต่อหน้าสายตาพนักงานนับสิบความตกตะลึงปกคลุมทั่วทั้งห้องทุกคนไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรงความเงียบที่ตามมาหนักอึ้งยิ่งกว่าคำพูดใดๆเธอล้มลงไปกับพื้นมือกุมท้องน้ำตาไหลรินด้วยความเจ็บปวดและตกใจความรู้สึกทั้งหวาดกลัวและสิ้นหวังถาโถมเข้ามาในหัวใจของเธอทันที แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนยิ่งช็อกคือการที่สามีของเธอไม่ได้มีท่าทีสำนึกผิดแม้แต่น้อยเขายืนกอดอกมองลงมาด้วยสายตาเย็นชาราวกับว่าเธอเป็นเพียงสิ่งของที่ไร้ค่า พนักงานบางคนพยายามจะเข้ามาช่วยแต่ก็ถูกสายตาข่มขู่ของเขาหยุดเอาไว้ความกลัวต่ออำนาจและตำแหน่งทำให้ไม่มีใครกล้าขยับตัวทุกคนได้แต่ยืนมองภาพหญิงตั้งครรภ์ที่นอนเจ็บปวดอยู่บนพื้นโดยไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดคือเหตุการณ์นี้ไม่ได้จบลงแค่ในออฟฟิศเพราะมันกำลังจะเปลี่ยนชะตาชีวิตของทุกคนที่เกี่ยวข้องไปตลอดกาล ข่าวลือแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วภายในบริษัทไม่มีใครกล้าพูดออกมาตรงๆแต่ทุกคนต่างรู้ว่าเรื่องนี้จะต้องไปถึงหูของประธานบริษัทซึ่งบังเอิญก็คือบิดาของหญิงสาวที่ถูกทำร้ายความโกรธเกรี้ยวของชายผู้เป็นทั้งพ่อและผู้นำองค์กรนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนหวาดกลัวมานานแล้ว ในห้องทำงานชั้นบนสุดประธานบริษัทนั่งอยู่หลังโต๊ะไม้สักขนาดใหญ่เขาได้รับรายงานจากเลขานุการส่วนตัวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันทีจากความสงบสุขุมเป็นความเดือดดาลที่แทบจะระเบิดออกมาเขาไม่อยากเชื่อว่าลูกสาวที่เขารักและหวงแหนที่สุดจะถูกกระทำเช่นนี้ ความโกรธของเขาไม่ได้มีเพียงในฐานะพ่อแต่ยังรวมถึงในฐานะผู้นำองค์กรที่ไม่อาจยอมให้เรื่องอื้อฉาวเช่นนี้เกิดขึ้นในบริษัทของตนได้เขาลุกขึ้นยืนเต็มความสูงดวงตาแข็งกร้าวและเปล่งประกายด้วยความตั้งใจที่จะลงมือจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง การตัดสินใจของประธานในค่ำคืนนั้นจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่ไม่มีใครสามารถย้อนกลับได้ หญิงสาวถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีหลังจากเหตุการณ์นั้นเธอนอนอยู่บนเตียงคนไข้สีหน้าซีดเซียวและอ่อนแรงแต่ยังคงกุมท้องไว้แน่นแพทย์พยายามตรวจสอบอาการของเธออย่างละเอียดเพื่อให้แน่ใจว่าลูกในครรภ์ยังปลอดภัย ในความเงียบสงัดของห้องพักผู้ป่วยเธอหลับตาลงน้ำตาไหลออกมาอย่างไม่อาจห้ามได้ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังคงวงเวียนอยู่ในหัวความเจ็บปวดทางกายไม่อาจเทียบได้กับความเจ็บปวดทางใจที่ถูกคนที่เธอเคยรักและไว้ใจทำร้ายอย่างโหดร้าย เธอไม่รู้เลยว่าชีวิตต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรแต่สิ่งหนึ่งที่เธอสัมผัสได้คือพายุใหญ่กำลังจะถาโถมเข้ามาและมันจะกวาดล้างทุกสิ่งที่เธอเคยรู้จักให้พังทลายลง และในขณะที่เธอสิ้นหวังที่สุดเสียงฝีเท้าหนักแน่นของใครบางคนก็กำลังใกล้เข้ามา เสียงฝีเท้าที่หนักแน่นดังขึ้นในทางเดินของโรงพยาบาลทุกคนที่อยู่แถวนั้นต่างหันไปมองด้วยความเกรงขามเมื่อชายสูงวัยในชุดสูทสีเข้มก้าวเข้ามาเขาคือประธานบริษัทและที่สำคัญกว่านั้นเขาคือบิดาของหญิงสาวที่นอนเจ็บอยู่ในห้องพักผู้ป่วยใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวที่พยายามกดข่มเอาไว้แต่แววตากลับเผยให้เห็นถึงความเจ็บปวดลึกๆที่ไม่อาจปิดบังได้ เขาเดินตรงเข้าไปในห้องโดยไม่สนใจใครทั้งสิ้นเมื่อเห็นลูกสาวนอนอยู่บนเตียงสีหน้าซีดเซียวและอ่อนแรงน้ำตาของเธอยังคงไหลไม่หยุดหัวใจของเขาแทบแตกสลายแต่ความโกรธที่มีต่อชายผู้เป็นสามีกลับรุนแรงยิ่งกว่าไฟที่กำลังลุกโชนเขากำหมัดแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด ในใจของเขามีเพียงความคิดเดียวชายคนนั้นไม่คู่ควรที่จะอยู่ในตระกูลนี้อีกต่อไปไม่คู่ควรที่จะเป็นสามีของลูกสาวและไม่คู่ควรที่จะเป็นพ่อของหลานในครรภ์เขาตัดสินใจในทันทีว่าจะต้องจัดการเรื่องนี้ให้เด็ดขาด คำสั่งที่เขากำลังจะประกาศออกมาจะไม่เพียงเปลี่ยนชีวิตของลูกสาวแต่ยังจะสั่นสะเทือนทั้งบริษัทและตระกูล เช้าวันถัดมาข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วทั้งออฟฟิศอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องการทำร้ายร่างกายหากเป็นคำสั่งตรงจากประธานที่ทำให้ทุกคนต้องตกตะลึงเขาประกาศอย่างชัดเจนว่าลูกเขยของตนจะต้องหย่าขาดจากลูกสาวทันทีและจะถูกปลดออกจากตำแหน่งทุกตำแหน่งในบริษัทโดยไม่มีข้อยกเว้น เสียงซุบซิบดังขึ้นทั่วทั้งอาคารพนักงานบางคนรู้สึกสะใจที่ชายผู้หยิ่งผยองและโหดร้ายจะได้รับผลกรรมแต่บางคนก็หวาดกลัวว่าความขัดแย้งครั้งนี้จะนำมาซึ่งความวุ่นวายใหญ่โตเพราะชายคนนั้นไม่ได้เป็นเพียงพนักงานธรรมดาเขามีเครือข่ายและอิทธิพลที่ซ่อนอยู่มากมาย อย่างไรก็ตามไม่มีใครกล้าต่อต้านคำสั่งของประธานทุกคนรู้ดีว่าคำพูดของเขาคือกฎหมายภายในบริษัทและครั้งนี้เขาเอาจริงยิ่งกว่าครั้งไหนๆแต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้คือชายผู้ถูกขับไล่กำลังวางแผนบางอย่างในเงามืด ในขณะที่บริษัทเต็มไปด้วยความตึงเครียดหญิงสาวยังคงพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเธอได้ยินข่าวจากพยาบาลและคนใกล้ชิดว่าพ่อของเธอสั่งให้หย่าขาดทันทีหัวใจของเธอเต็มไปด้วยความสับสนแม้เธอจะเจ็บปวดกับการถูกทำร้ายแต่ส่วนหนึ่งในใจยังคงผูกพันกับผู้ชายคนนั้นเพราะเขาคือพ่อของลูกในท้อง เธอรู้ดีว่าการหย่าคือทางออกที่ปลอดภัยที่สุดแต่ความรู้สึกที่ซับซ้อนทำให้เธอไม่อาจตัดใจได้ง่ายๆน้ำตาไหลออกมาอีกครั้งเมื่อคิดถึงอนาคตของลูกน้อยที่ยังไม่ลืมตาดูโลกว่าจะต้องเติบโตขึ้นมาโดยไม่มีพ่ออยู่เคียงข้าง ในความเงียบสงัดของห้องพักเธอได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆความกลัวและความไม่แน่นอนกำลังโอบล้อมเธอไว้ทุกด้านและเธอไม่รู้เลยว่าพายุลูกใหม่กำลังจะพัดเข้ามาอย่างรุนแรงยิ่งกว่าเดิม และในเงามืดนอกโรงพยาบาลชายผู้ถูกขับไล่กำลังจ้องมองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความแค้น ค่ำคืนนั้นเมืองทั้งเมืองเหมือนจะเงียบสงัดแต่ในใจของชายผู้ถูกขับไล่กลับเต็มไปด้วยเสียงคำรามแห่งความโกรธเขานั่งอยู่ในห้องเช่ามืดสลัวสูบบุหรี่ไม่หยุดดวงตาแดงก่ำด้วยทั้งความเครียดและความแค้นภาพที่ภรรยาล้มลงต่อหน้าเขายังคงวงเวียนอยู่ในหัวแต่แทนที่จะรู้สึกผิดเขากลับรู้สึกว่าตนเองถูกหักหลังถูกทำให้เสียหน้าและถูกทำลายศักดิ์ศรี เขาไม่อาจยอมรับได้ว่าตนเองถูกพ่อตาประธานบริษัทสั่งปลดออกจากตำแหน่งและบังคับให้หย่าเขามองว่ามันคือการเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของผู้ชายคนหนึ่งอย่างเลือดเย็นความคิดที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นเริ่มก่อตัวขึ้นในหัวใจและยิ่งเวลาผ่านไปความแค้นนั้นก็ยิ่งทวีคูณ เขาเริ่มติดต่อกับคนบางกลุ่มที่เคยมีผลประโยชน์ร่วมกันในธุรกิจมืดพวกนั้นคือคนที่พร้อมจะช่วยเขาแก้แค้นแลกกับผลตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อแผนการบางอย่างเริ่มถูกวางลงบนโต๊ะไม้เก่าๆในห้องเช่าเล็กๆนั้น แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือทุกการเคลื่อนไหวของเขากำลังถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด ในอีกด้านหนึ่งประธานบริษัทกำลังวางแผนเพื่อปกป้องลูกสาวและหลานในครรภ์เขาสั่งให้เพิ่มการรักษาความปลอดภัยรอบโรงพยาบาลและจัดทีมบอดี้การ์ดส่วนตัวคอยเฝ้าดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเขารู้ดีว่าลูกเขยเก่าของตนไม่ใช่คนที่จะยอมแพ้ง่ายๆและอาจทำเรื่องบ้าบิ่นได้ทุกเมื่อ หญิงสาวที่นอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยเริ่มรู้สึกถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไปเธอเห็นชายชุดดำเดินตรวจตราอยู่รอบๆตึกความรู้สึกปลอดภัยผสมปนเปกับความหวาดกลัวเธอรู้ว่าพ่อของเธอกำลังทำทุกอย่างเพื่อปกป้องแต่ในใจลึกๆเธอกลับกลัวว่าความแค้นของสามีจะย้อนกลับมาทำร้ายทุกคนที่เธอรัก เธอพยายามบอกตัวเองให้เข้มแข็งเพื่อเด็กในท้องแต่ทุกครั้งที่หลับตาภาพเหตุการณ์ในออฟฟิศก็ยังตามมาหลอกหลอนเธอไม่รู้เลยว่าความสงบที่พยายามสร้างขึ้นนั้นจะคงอยู่ได้นานแค่ไหน และในคืนหนึ่งเสียงฝีเท้าที่ไม่คุ้นเคยก็ดังขึ้นหน้าห้องพักผู้ป่วย บรรยากาศในบริษัทเต็มไปด้วยความตึงเครียดพนักงานหลายคนหวาดกลัวว่าจะเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นเพราะต่างรู้ดีว่าชายผู้ถูกขับไล่ไม่ใช่คนที่จะยอมแพ้เขาเป็นคนที่ทะเยอทะยานและพร้อมจะทำทุกวิถีทางเพื่อเอาคืนผู้จัดการหลายแผนกเริ่มกระซิบกระซาบกันว่าความสงบสุขของบริษัทอาจจะจบสิ้นลงแล้ว ในขณะเดียวกันประธานบริษัทก็เริ่มวางแผนระยะยาวเขาไม่เพียงต้องการปกป้องลูกสาวแต่ยังต้องการกำจัดภัยคุกคามนี้ให้สิ้นซากเขาเริ่มใช้เครือข่ายอำนาจและอิทธิพลที่สั่งสมมานานเพื่อสืบหาความเคลื่อนไหวของอดีตลูกเขยอย่างละเอียด แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือแผนการของอีกฝ่ายนั้นลึกซึ้งและอันตรายกว่าที่เขาคาดคิดไว้มากมันไม่ใช่เพียงการแก้แค้นส่วนตัวแต่เป็นการโจมตีที่จะสั่นสะเทือนทั้งตระกูลและบริษัทไปพร้อมกัน และเมื่อแผนการเริ่มต้นขึ้นเลือดและน้ำตาจะกลายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คืนหนึ่งที่ฝนตกหนักเสียงฟ้าร้องดังสะท้อนก้องไปทั่วเมืองบรรยากาศชวนให้รู้สึกถึงลางร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นภายในโรงพยาบาลหญิงสาวนอนกอดท้องแน่นพยายามปลอบประโลมลูกน้อยในครรภ์ให้สงบลงแต่หัวใจของเธอกลับเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นเธอรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งกำลังใกล้เข้ามา บอดี้การ์ดที่ประธานส่งมาดูแลยังคงยืนเฝ้าอยู่หน้าห้องอย่างเข้มงวดแต่สายฝนที่ตกกระหน่ำทำให้ทัศนวิสัยเลือนรางเสียงฝีเท้าบางอย่างแทรกเข้ามาท่ามกลางเสียงฝนราวกับเงาที่ซ่อนอยู่ในความมืดทุกคนเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติแต่ยังไม่ทันได้ตั้งตัวเหตุการณ์ก็ปะทุขึ้นอย่างฉับพลัน ชายผู้ถูกขับไล่ปรากฏตัวพร้อมกับลูกน้องในเงามืดเขาไม่ได้มาเพียงเพื่อขอคืนดีแต่กลับมาพร้อมกับความแค้นที่สุมอยู่เต็มอกแววตาของเขาแข็งกร้าวและเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งราวกับคนที่ไม่เหลืออะไรจะเสียอีกต่อไป และในเสี้ยววินาทีนั้นเส้นแบ่งระหว่างความรักและความแค้นก็ถูกทำลายลงจนสิ้น เสียงปืนดังขึ้นท่ามกลางความโกลาหลบอดี้การ์ดรีบเข้าปะทะเพื่อปกป้องหญิงสาวแต่จำนวนของอีกฝ่ายมากเกินไปการต่อสู้เกิดขึ้นในทางเดินแคบๆของโรงพยาบาลเสียงกรีดร้องของผู้ป่วยและพยาบาลดังระงมไปทั่วความโกลาหลปกคลุมทุกพื้นที่ หญิงสาวนอนตัวสั่นอยู่บนเตียงน้ำตาไหลไม่หยุดเธอไม่เคยคิดเลยว่าคนที่เคยสัญญาจะปกป้องเธอจะกลับมาพร้อมกับความโหดร้ายเช่นนี้เธอพยายามลุกขึ้นแต่ร่างกายที่อ่อนแรงทำให้แทบขยับไม่ได้สิ่งเดียวที่เธอทำได้คือกุมท้องและภาวนาให้ลูกน้อยปลอดภัย ในขณะเดียวกันประธานบริษัทได้รับข่าวการบุกโจมตีเขารีบเดินทางมาที่โรงพยาบาลด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความโกรธและความกังวลเขารู้ดีว่านี่คือการเผชิญหน้าครั้งสำคัญที่จะตัดสินชะตาชีวิตของทั้งครอบครัวและบริษัท และเมื่อประตูห้องผู้ป่วยถูกผลักเปิดออกการเผชิญหน้าที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง สายตาของพ่อตาและลูกเขยเก่าปะทะกันกลางห้องพักผู้ป่วยบรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดจนแทบหายใจไม่ออกประธานบริษัทก้าวเข้ามาด้วยท่าทีแข็งกร้าวขณะที่ชายผู้ถูกขับไล่ยืนยิ้มเย็นชาราวกับกำลังท้าทายอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเขา หญิงสาวร้องไห้สะอึกสะอื้นเธอไม่อยากให้เรื่องราวบานปลายแต่ทุกอย่างเกินกว่าจะหยุดได้แล้วความแค้นที่สะสมมานานกำลังจะระเบิดออกมาและไม่มีใครสามารถห้ามได้อีกต่อไป เสียงฝนที่สาดกระหน่ำภายนอกดังประสานกับเสียงหัวใจที่เต้นแรงของทุกคนในห้องความเงียบชั่วขณะนั้นเหมือนเป็นการนับถอยหลังก่อนที่พายุครั้งใหญ่จะถาโถมเข้ามาอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง และเมื่อพายุปะทุขึ้นจริงจะไม่มีใครออกไปจากห้องนี้โดยไม่สูญเสียบางสิ่ง เสียงปืนและเสียงฝนยังคงดังประสานกันราวกับบทเพลงแห่งหายนะประธานบริษัทก้าวเข้ามาเผชิญหน้ากับลูกเขยเก่าท่ามกลางความโกลาหลดวงตาของทั้งสองเต็มไปด้วยความเกลียดชังที่ไม่อาจถอยหลังได้อีกต่อไปหญิงสาวนอนร้องไห้อยู่บนเตียงเธอรู้ดีว่าช่วงเวลานี้คือจุดตัดสินชะตาของทุกคน ชายผู้ถูกขับไล่ตะโกนด้วยเสียงสั่นเครือปนโกรธเขากล่าวหาว่าถูกทำลายศักดิ์ศรีถูกพรากทุกสิ่งไปจากชีวิตและสิ่งเดียวที่เขาต้องการคือการแก้แค้นประธานบริษัทกลับยืนนิ่งสีหน้าแข็งกร้าวเขาไม่ยอมให้ความโกรธของชายคนนี้มาทำลายครอบครัวและอนาคตของลูกสาวอีกต่อไป บอดี้การ์ดที่เหลือรีบเข้ามาล้อมรอบเพื่อปกป้องแต่สถานการณ์ตึงเครียดจนทุกคนไม่กล้าขยับความเงียบชั่วขณะนั้นเหมือนเป็นการนับถอยหลังสู่การระเบิดครั้งสุดท้าย และในวินาทีที่ทุกคนคิดว่าความตายกำลังจะมาถึงเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นอย่างไม่คาดคิด เสียงร้องไห้ของหญิงสาวดังสะท้อนก้องไปทั่วห้องเธอวิงวอนให้หยุดทุกอย่างน้ำตาของเธอทำให้บรรยากาศที่เต็มไปด้วยความโกรธเริ่มสั่นคลอนชายผู้ถูกขับไล่ชะงักไปชั่วขณะดวงตาที่เต็มไปด้วยความแค้นเริ่มสั่นไหวเมื่อมองเห็นภรรยาที่เขาเคยรักและลูกในครรภ์ที่ยังไม่ลืมตาดูโลก แต่ความลังเลนั้นกินเวลาเพียงเสี้ยววินาทีความแค้นที่สะสมมานานกลับกลืนกินหัวใจเขาอีกครั้งเขายกปืนขึ้นเล็งไปที่ประธานบริษัทความตึงเครียดพุ่งถึงขีดสุดทุกคนในห้องแทบหยุดหายใจ ทว่าในจังหวะนั้นเองบอดี้การ์ดคนหนึ่งพุ่งเข้ามาขัดขวางเสียงปืนดังสนั่นกระสุนพุ่งออกไปแต่ไม่โดนเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ความโกลาหลปะทุขึ้นอีกครั้งทุกคนเคลื่อนไหวพร้อมกันราวกับพายุที่แตกกระจาย และผลลัพธ์ของกระสุนนัดนั้นจะเปลี่ยนชะตาชีวิตของทุกคนไปตลอดกาล เมื่อควันปืนจางลงร่างของชายผู้ถูกขับไล่นอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นเลือดไหลนองไปทั่วทางเดินความเงียบเข้าปกคลุมห้องอีกครั้งทุกสายตาจับจ้องไปที่เขาไม่มีใครพูดอะไรออกมาแต่ทุกคนรู้ดีว่ามันคือจุดจบของเส้นทางที่เต็มไปด้วยความแค้น หญิงสาวร้องไห้สะอึกสะอื้นเธอทั้งเสียใจและโล่งใจในเวลาเดียวกันเสียใจที่เรื่องราวต้องจบลงด้วยความตายแต่ก็โล่งใจที่ลูกในครรภ์ยังปลอดภัยประธานบริษัทเดินเข้ามากุมมือลูกสาวไว้แน่นดวงตาของเขาเต็มไปด้วยน้ำตาที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน ในที่สุดพายุแห่งความแค้นก็สงบลงทิ้งไว้เพียงร่องรอยบาดแผลทั้งทางกายและทางใจ แต่ในความเจ็บปวดนั้นก็ยังมีประกายแห่งความหวังหญิงสาวตัดสินใจว่าจะเลี้ยงดูลูกน้อยด้วยความเข้มแข็งและจะไม่ยอมให้เงามืดในอดีตมาทำลายอนาคตอีกต่อไป และนี่คือการพลิกชะตาชีวิตจากความสิ้นหวังสู่การเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยแสงสว่าง